สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot นะคะ วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านเลยนะคะ ขออนุญาตอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ จากวันที่เข้ามาดูคลิปและก็ตลอดไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะปี หกสี่ หกห้า ทุกๆปีเลยขอให้ประสบแต่ความสุขนะคะเรื่องราวพวกนี้เป็นเรื่องราวของคนที่มีประเด็นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว กำลังจะแต่งงาน กำลังจะนู่นนี่นั่นนะคะ ความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ คลิปนี้เป็นสำหรับคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ เรื่องราวของชาวพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนาพลอยแบ่งวันที่แบบไทย คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ เป็นเรื่องราวโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูไปเป็นแค่แนวทาง ดูไปเป็นแค่ความบันเทิงนะคะ ถ้าตรงก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้ เรื่องราวพวกนี้นะคะ ถ้าอยากให้เป็นเรื่องของคุณ เรื่องราวพวกนี้สลับกันได้ด้วยนะคะ เรื่องราวของไพ่แล้วก็ถ้าอยากให้เป็นดวงของคุณ แอดไลน์มาเนาะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมาราคาค่าครูอยู่ที่ 30 นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ นาที อ้อ หกสิบ นาทีค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องปัญหาต่างๆนะคะ ที่คุณเจออยู่ก็สามารถคุยกันได้นะคะ แล้วก็เอ่ออยู่ในเวลาที่คุณจองไว้นะคะนะโอเคค่ะ เรื่องราวของพวกคุณนะคะ ห้าใบ เรื่องราวของชาวราศีพฤษภ ห้าใบ เรื่องราวของคู่กรณีชาวพฤษภ ห้าใบด้วยนะคะ ไฮโลเฟนขึ้นมานะคะ เป็นไพ่พลังงานของชาวพฤษภด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องราวของพวกคุณ ห้าใบ เปิดมาได้ไพ่สิบถ้วยนะคะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ได้ไพ่หกไม้เท้า ได้ไพ่หกถ้วย แล้วก็ได้ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่ของการที่ได้กลับมาค่ะ พลังงานหลักเป็นการกลับมาของครอบครัว เป็นการกลับมามา มาเริ่มต้นมา มาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ พลอยมองว่ามันเหมือนพวกคุณอาจจะหาช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากันไป อาจจะมีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันไป แต่ว่าวันนี้มันกลับมาแล้วอะ ไพ่ของการกลับมานะคะ มีทั้งคนเก่านะคะ เรื่องของคนที่จากไปหายไปกลับเข้ามาแล้วนะ เป็นในอดีตแล้วก็กลับมาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ไม่คิดว่าจะกลับมาหรือว่าอาจจะติดต่อมาแบบฉับพลันด้วยก็ได้นะคะ นี่คือเรื่องราวของพวกคุณนะ พลอยมองว่ามันเหมือนไพ่ที่ดีเลยนะ ไพ่ที่แบบว่าออกมาดีเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นไพ่ไพ่บอกว่า เออ ครอบครัวคุณนะคะ อาจจะห่างกันไป มีปัญหาอะไรกันไป แต่มันเหมือนว่ากำลังนะคะ มีการที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วก็กลับมาทั้งสองอันเลยอะ ไพ่ของหกไม้เท้าหกถ้วยนะคะ กำลังกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็ติดต่อมาแบบฉับพลันหรือมาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่คิดว่าจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะคะ ไพ่ของ ไพ่ค่อนข้างดีอ่ะไม่รู้สิพลอยมองว่าดีนะพลอยตั้งแต่พลอยอ่านไพ่มาต้องหลายราศีแล้วว่าไพ่อันนี้ค่อนข้างออกมาดีนะคะแนวโน้มความเอ่อเรื่องราวของพวกคุณนะคะมันเหมือนกลับเข้ามาแต่ว่าเรามาดูกันว่าการกลับเข้ามาในที่เนี้ยเออต่างฝ่ายต่างรู้สึกยังไงกันนะคะชาวราศีพฤษภพลอยเปิดไพ่มาแล้วห้า ถ้วยเอ่อห้าใบ <laughs> จะบอกว่าห้าถ้วยซะแล้วห้าใบนะคะเก้าถ้วยสี่ไม้เท้าแล้วก็เอ่อ The Emperor นะคะแล้วก็หกเหรียญนะคะแล้วก็ไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะคะพลอยมองว่าห้าเอ่อเก้าถ้วยเหมือนคนที่เป็นโสดคนที่เป็นม่ายคนที่ไปใช้ ชีวิตของตัวเองมาอยู่พักหนึ่งแล้วนะนี่คือไพ่พลังงานหลักตอนนี้คุณเป็นไพ่ของเก้าถ้วยอยู่นะคะเก้าถ้วยก็คือคนที่บริหารเสน่ห์เก่งคนที่ทำนู่นทำนี่เพื่อตัวเองนะคะมีความเหงาลึกๆไพ่ขึ้นมาคู่กันน่ะอยากจะเอออยากจะให้ดูอะเนาะไพ่ของคนคนโสดคนไม่ขึ้นมาทั้งคู่เลยเป็นพลังงานหลักของทั้งคู่นะคะฉะนั้น เขาอะเป็นคนโสดเขาอะเป็นคนม่ายแต่ในความคิดของเขาอยากแต่งงานแล้วอยากอยู่ใช้ชีวิตครอบครัวนี่คือในความคิดของเขานะอยากใช้ชีวิตครอบครัวอยากมีความมั่นคงแล้วหรือว่าการที่เขาหายมาก็ได้นะการที่หายไปของใครบางคนมันอยากให้เขาอยากให้กลับมามีเอ่อเป็นสี่ไม้เท้าคือการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่หรือมาอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันเหมือนเดิมนะคะเออชีวิตที่มันโสดๆอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะเริ่มเหนื่อยกับชีวิตนี้แล้วก็ได้นะเหงาเหงาอ่ะไพ่ของเก้าถ้วยเป็นคนที่เหงานะเก้าถ้วยเก้าเหรียญนะคะทีนี้แรงปรารถนาของเขาล่ะแต่เขาอะรู้สึกได้ว่าตัวเขาเองยังมีความต้องการบางสิ่งบางอย่างอยู่ยังมีจุดหมายที่เขายังทำไม่สำเร็จก็ได้นะหรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นขวากหนามของความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะมันทำให้เขาเอออาจจะมีอีโก้หรืออีกฝั่งหนึ่งของเขาเนี่ยที่แรงปรารถนาที่เขาอยากให้มันลดลงคืออีโก้เพราะไพ่เนี้ยอีโก้แรงสุดนะอีโก้แรงสุดเป็นไพ่ของมหาราชาเป็นไพ่ของเอ่อพวกข้าราชการทหารตำรวจหรือชาวต่างชาติหรือคนอายุเยอะก็ได้ที่คนอายุเยอะก็ได้ที่มีอีโก้มากๆมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออฉันจะไม่ลดอะไรเงี้ยฉะนั้นน่ะแรงปรารถนาของเขาบางทีเขาอยากมีเรื่องราวที่เขายังทำไม่สำเร็จหรือว่าอีกเขากำลังจะต้องฝ่าฟันกับ คนคนนี้ไปให้ได้นะคะคนที่มีอีโก้ทีนี้ ไพ่ของในอดีตที่ผ่านมาพลอยมองว่าที่ความสัมพันธ์ของพวกคุณห่างกันไปนะคะมันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามามันทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นมากมายนะคะการแบ่งถูกแบ่งความสัมพันธ์นะมันเจอเรื่องของรักสามเศร้าเข้าไปหรือการที่มันทำอะไรแล้วมัน มันยังไม่ชัดเจนซึ่งกันและกันนะคะมันก็เลย ถูก เขาเรียกว่าอะไร ความสัมพันธ์มันเลยห่างกันออกไปนะคะ ทีนี้ไพ่ในอนาคตของคุณนะคะ มาคล้ายๆอ่ะเออเหมือนคุณกำลังอยากที่จะฝ่าฟัน อยากที่จะเออต้องผ่าผ่านกำแพงอะไรบางสิ่งบางอย่างในที่อาจจะไปง้อกันแล้ว แต่มันยังเขายังนิ่งเฉยก็ได้นะ เขายังนิ่งเฉยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเองอ่ะต้องกำลังจะต้องฝ่าฟันอย่างหนักกับกับกำแพงอันนี้นะคะ ที่มันเกิดเรื่องราวหลายๆแล้วเขาก็เลยสร้างกำแพงขึ้นมา คุณอาจจะต้องเจอปัญหา คุณอาจจะต้องเอ่อทำอะไรสักอย่างกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะถูกเขาบล็อก ไม่ใช่บล็อกทางโซเชียลก็ได้ บล็อกทาง เอ่อ จะบอกว่ายังไง บล็อกทางความรู้สึกนะ ปิดกั้นบางสิ่งบางอย่าง เคยรักกันดีนะ แต่ว่าวันนี้มันเหมือนมีกำแพงบางๆ หรือกำแพงหนาๆ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มากั้นพวกคุณแล้วก็ได้นะคะ นี่คือชาวราศีพฤษภนะ สิ่งที่คุณประสบพบเจออยู่ ทีนี้มาดูคู่กรณีของชาวพฤษภล่ะคะ อืม นะคะ ได้ไพ่เก้า เก้าเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็ The Sun สองดาบ แล้วก็ Hierophant ไพ่ค่อนข้างแบบ จะบอกว่ายังไงอ่ะ มันเข้ากันอ่ะ เออ มันเข้ากัน มันอ่านง่าย มันอ่านสนุกนะ ไพ่ของเห็นไหม เออ คนนี้ก็คนที่เป็นโสด เป็นม่าย เป็นคนที่หนีออกมาอยู่คนเดียว แล้วอยู่กับบริวารก็ได้ เลี้ยงสัตว์ รักสัตว์ อะไรเงี้ย แต่ว่าแล้วรักตัวเองด้วยนะคะ คนคนนี้คือฉันอยู่มา ฉันออกมาก็ได้ ฉันมาอยู่โสดๆ สวยๆ นี่คือพลังงานใบแรกของคุณนะ ตรงกับเขาเหมือนกันนะ เขาก็เก้าถ้วย เก้าถ้วยก็คือคนที่ เออ อยู่โสดๆ ไม่ อยู่โสดๆ ไม่ไม่ แล้วก็อยู่แบบเหงาๆ แต่ว่าไม่แสดง เออ อันนั้นจะแบบว่าไม่แสดงว่าเหงา หรือว่าไม่แสดงว่าตัวเองมีปัญหานะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆเหงานะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันนะคะ ทีนี้ไพ่ของเก้าถ้วย เก้าเหรียญอะ เออ เขาเองก็ ก็อยู่อย่างเงี้ย ก็เริ่มมีความสุขแล้วนะ แต่พอมันมีการกลับมาของใครบางคนน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า ความรักมันจะเป็นยังไง มันจะฟูไหม มันจะเป็นอิสระไหม มันจะ มันจะเข้าอีหลอบเดิมไหม มันจะ เออ เห็นนกพิราบไหมคะ มันจะเป็นนกพิราบที่เอาความรักดีๆมา หรือมันจะเป็นนกพิราบที่เอามาแล้วมาทิ้งไข้หวัดนก อย่างเงี้ยค่ะ เออ เนาะ เขาก็รู้สึกว่า ฉันจะต้องอยู่แบบ อยู่แบบโสดๆดีไหม แต่คนนี้เป็นคนรักอิสระนะคะ ถ้าเห็นจากนกตรงนี้ แล้วก็นกตรงนี้ เขาเป็นคนค่อนข้างรักอิสระ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าการที่เขาต้องไปกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะ เขาเองอ่ะ เขากลับมาแล้วเขารู้สึกว่ามันมีอิสระ เขาควรจะกลับไปดีไหมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้ The Sun เข้ามาใน ในแรงปรารถนาของเขา เขาอยากได้ เอ่อ ชีวิตใหม่ หรือถ้าคุณจะมาในความรักอ่ะ คุณต้องให้ความอบอุ่นหรืออะไรที่มันดีอ่ะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับเขาเองอ่ะ อยาก อยาก บางทีก็อยากกลับไปเป็นรักแบบเด็กๆ อยากกลับไปเป็นอะไรที่มันสนุกสนานให้มันอบอุ่นนะ ไม่ ไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่มัน toxic อีกแล้วนะคะ ฉะนั้นขี่ม้าขาวด้วยนะคะ มันจะต้องไปแบบว่า มัน มันต้องไปแบบว่า ดีอ่ะมันไม่ไปแบบโอ้ม้าตกหลุมม้าครอคอแขกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันไปมันต้องไปแบบ smooth แล้วมันก็ต้องรู้สึกดีด้วยนะเพราะในอดีตเจอมาแล้วนะกับการที่เออความลังเลการที่ไปต่อกันไปด้วยกันแล้วมันมีมีบุคคลอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ไม่ไม่มันไม่ชัดเจนนะคะฉะนั้นเขาไม่ชอบไม่อยากได้แบบนี้อีกแล้วความสัมพันธ์เขาต้องเป็น The Sun นะ The Sun คือมันไปแบบว่ามีความสุขนะอบอุ่นเท่านั้นนะคะมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่ความเออเพลิดเพลินบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่อยากได้อย่างนี้แล้วในอนาคตของเขานะคะไพ่ของไพ่ของความแรงปรารถนาของของ ชาวพฤษภนะคะเป็นไพ่ของเหมือนคนมีอีโก้คนที่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างพลอยมองว่ามันเชื่อมกับอนาคตของไพ่ของคู่กรณีนะคะนี่คือไพ่ของ ประจำตัวของ ชาวพฤษภเลยนะคะไพ่ Hierophant ขึ้นมานะฉะนั้นน่ะ คู่กรณีของชาวพฤษภเนี่ยเขาจะทำตัวเป็นชาวพฤษภเองแล้วนะเป็นธาตุดิน คุณกลับมาง้อเขาจะนิ่งก่อนนะ ให้รู้ไว้เลยว่าเขาจะนิ่งกับความสัมพันธ์นี้เขาจะอยู่เฉยๆจะพยายามไม่ไม่ทำอะไรให้คุณต่อสู้ให้คุณฝ่าฟันนะดูคนหนึ่งนิ่งอีกคนหนึ่งพยายามพังกำแพงนี้เข้าไปหานะคะฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาละฉันเคยถูกกระทำฉันเคยเอ่อเจอปัญหากับคุณที่คุณทำเข้ามาหรืออะไรก็ช่างวันนี้ฉันจะเล่นตัวแล้วนะนี่คือนี่คือไพ่ของอนาคตของชาวราศี คู่กรณีของชาวราศีพฤษภนะคะ เจ็บคอขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะคะ โอเคค่ะทีนี้ มาดูค่ะความรู้สึกนึกคิดของชาวพฤษภนะคะขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ ที่มีต่อคนคนนั้นหรือที่มีต่อเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้ ขอดูหน่อยค่ะ ชาวพฤษภคุณรู้สึกนึกคิดยังไงคะ หนึ่งไม้อยากเริ่มต้นค่ะจะสู้นะหนึ่งดาบนะคะแล้วก็อืมจะใช้จะบอกว่ายังไงชาวธาตุดินขึ้นอีกแล้วเนาะพฤษภเป็นธาตุดินนะคะหนึ่งไม้เออไม่ว่าเขาจะพยายามเรอชาวพฤษภอ่ะเออรู้สึกว่าอยากที่จะบอกว่าขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหมไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ย่อท้อแล้วล่ะให้คุณนิ่งขนาดไหนนะเขารู้แล้วว่าคุณอ่ะค่อนข้างสำคัญกับเขานิ่งแค่ไหนเขาก็จะฝ่าฟันเรื่องนี้ไปให้ได้นะคะไพ่ของคิงถือเหรียญนะคะมั่นคงและนิ่งนะคะนิ่งเด็ดเดี่ยวอะไรเงี้ยไม่ยอมพูดไม่ยอมจาไม่เป็นไรนะเขาบอกว่าเขาจะพยายามทำให้คุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ให้ได้นะคะล่ะเนาะไพ่ของธาตุดินขึ้นนะคะโอเคค่ะทีนี้มาดูค่ะ ชาวราศีคู่กรณีล่ะคะ คู่กรณีของชาวพฤษภนะ คู่กรณีของชาวพฤษภรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวพฤษภ หรือว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ตกเก่ง ตกเก่ง <laughs> แต่พลอยไม่เอาไพ่ที่ตก พลอยชอบเลือกเองนะคะ เป็นไพ่ที่พลอยอ่านเอง พลอยก็จะเลือกเองนะคะ โอเคค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูไพ่ของ ความรู้สึกนึกคิดของคู่กรณีชาวราศีพฤษภอะ เขาคิดยังไงกับเรื่องราวนี้ หรือเขาคิดยังไงกับชาวพฤษภกันแน่คะ แปดเหรียญนะ Judgment The Star อุ้ยน่ารักอะ เนาะ เขาบอกว่า ไพ่บอกว่าคุณต้องมาให้ต่อเนื่องก่อนนะ คุณต้องทำให้ฉันเห็นว่าคุณน่ะทำได้ คุณเสมอต้นเสมอปลาย นี่พลอยชอบคนแบบนี้นะ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหนก็ได้ ถ้าแต่ถ้าคุณแบบดีเสมอต้นเสมอปลายนะคะ คุณจะได้สิ่งที่เราจะมอบให้ไป แล้วคุณจะรู้ว่ามันดีนะคะ ฉะนั้นไพ่ของการเสมอต้นเสมอปลาย เขาบอกว่าคุณต้องทำให้เห็นก่อนน่ะ เออ ขมักเขม้นทำ เขาก้มหน้าก้มตานะคะ แล้ววันหนึ่งถ้าเขาเห็นผลที่คุณทำจริง เขาจะปลดปล่อยคุณ วันนั้นคุณจะได้รับอิสรภาพ วันนั้นคุณจะได้ความรักที่ดีต่อไป แต่มันจะค่อยๆเป็นไป มันจะไม่แบบ เออ เหมือนทุ่มเทให้อีกแล้วอ่ะ มันจะต้องค่อยๆเป็น เพราะเขาจะค่อยๆเฝ้ามองคุณนะคะ ชาวพฤษภคะ เขาจะค่อยๆมองคุณและก็ค่อยๆปรับตัวให้มันเข้า แต่คุณมาอันดับแรกคุณต้องเสมอต้นเสมอปลายซะก่อน และคุณต้องโปร่งใสกับเขาทุกเรื่องนะคะ โปร่งใสเห็นไหมคะ ไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นโปร่งใสกับเขาก่อน ทำให้เขาเห็นแล้ววันนั้นคุณจะได้รับอิสรภาพค่ะ นะคะ โอ้โห ไพ่ ราศีพฤษภอ่านสนุกมากเลยนะคะ อ่านสนุก ทีนี้มาดูค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณล่ะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ว่าเป็นยังไงคะ อืม คนที่เขามีความ เอ่อ ที่อย่างที่บอกอะ ไพ่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วเนาะ มีความนิ่ง มีความมีอีโก้ มีความ ความทะเยอทะยาน หรือมีความที่เขามุ่งมั่นแล้วอะ เขาตั้งใจแล้วอะ ว่าถ้าคุณไม่ได้ เอ่ แสดงความจริงใจสักเท่าไหร่เขาจะไม่อ่อนลงมานะคะฉะนั้นเขายังยืนยันพลอยมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะมีเด็กถือถ้วยเข้ามาแล้วก็แปดถ้วยนะพลอยว่าพยายามกลับเข้ามาก็จริงนะแนวโน้มบอกว่ามันจะยังคงมีของเรื่องของบุคคลที่สามนะเข้ามาอีกอ่ะมันทำให้ใครบางคนอาจจะเดินหนีออกไปอีกอะนะคะฉะนั้นไพ่มาเป็นแนวทางแล้วนะว่าเขายังมีอีโก้และคุณเองคนที่ทำเรื่องนะอาจจะยังคลุมเครือกับบุคคลที่เกินเข้ามานะเกินเข้ามายังไม่ชัดเจนยังไม่ได้แสดงว่าคุณทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณยังทำได้ คุณจะทำได้ดีอะค่ะเขาเองอาจจะยังต้องเดินหนีออกไปอีกนะถ้าไปรอบนี้ให้ระวังนะเขาอาจจะ move on จริงๆแล้วนะคะเพราะว่าเขาเริ่มเข้มแข็งแล้วเป็นเก้าเหรียญแล้วนะคะฉะนั้นถึงว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหนแต่ถ้าคุณยังทำเรื่องเดิมๆนะคุณจะเสียคนคนนี้ไปนะเขาพร้อมที่จะเดินออกในอนาคตเดือนมกราคมยังมีแนวโน้มเป็นอย่างนี้นะคุณง้อเขาได้พลอยจะบอกมาว่าพลอยมองเปอร์เซ็นต์แล้วคุณอาจจะง้อเขาได้แล้วอะ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขายังนิ่งอยู่นิ่งเพื่อเขาให้แน่ใจว่าเขาจะไม่กลับไปเจ็บอีกแต่พอพอแนวโน้มมันขึ้นอย่างเงี้ยคุณระวังนะคะสิ่งที่คุณทำมามันอาจจะสูญเปล่านะนี่คือไพ่ของเรื่องราวแนวโน้มในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะทีนี้มาดูค่ะถ้าชาวพฤษภบอกคนคนนั้นได้หนึ่งประโยคนะคะถ้าชาวพฤษภบอกคนคนนั้นได้หนึ่งประโยค ชาวพฤษภอยากบอกอะไรกับคนคนนั้นคะ ถ้าชาวพฤษภบอกคนคนนั้น ได้หนึ่งประโยคชาวพฤษภอยากบอกอะไรคะพลังงานของไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะอยากดูดวงส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์มานะคะค่าครูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ นะคะชาวพฤษภอยากบอกอะไร นะคะ สิบไม้เท้า The Sun แล้วก็ Judgment นะคะสิบไม้เท้าคือความไม่รู้ไม่ลืมเลยนะคะไม่ได้ทิ้งไปไหนจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะเงียบหายไปแค่ไหนยังคงคิดถึงยังคงแบกไว้ยังคงคุณยังคงมีความสำคัญที่เขาไม่ได้ลืมหายไปไหนเลยนะคุณคือความสุขของเขาคุณคือความสุขของเขาได้โปรดเถอะเออติดต่อหรือพูดคุยกับเขาบ้างนะปลดปล่อยเขาออกจากสิ่งนี้เถอะนะคุณคือความสุขถ้าคุณปลดปล่อยเขาเขาจะรู้สึกได้เลยเขาจะรู้สึกว่าไม้ที่มันอยู่บนบ่าเนี่ยมันไม่ได้หนักอีกต่อไปแล้วนะคะคุณ ที่มันหนักเพราะว่าความปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณไม่ว่าคุณหายไปไหนนะคะเขาอยากได้รับการปลดปล่อยจากคุณนะคะโอเคค่ะ ทีนี้มาดูค่ะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเขาอยากบอกราศีพฤษภเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ ถ้าเขาอยากบอกชาวราศีพฤษภนะคะ เขาคนนั้นอยากพูดอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ The Tower ควีนถือดาบนะคะ อุ้ยไพ่ค่อนข้างแบบเก้าเหรียญนะคะ พลังงานใบหลักของเขามา เขาบอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันพังพินาศลง และมันทำให้เขาเป็นควีนถือดาบ คนที่ใจร้าย คนที่เอาแต่นั่งนิ่งแล้วก็ป้องกันตัวเองสร้างกำแพงขึ้นมาตรงนี้นะ เป็นคนที่กลายเป็นจู้จี้จุกจิกหรือหวาดระแวงเนี่ย แล้วก็กลายเป็นให้เขาทำ เอ่อ กลายเป็นคนที่โสดไม่แคร์ใครเนี่ย เขาจะ move on เนี่ย เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ย เพราะว่าเรื่องราวพวกนี้เขารับไม่ได้จริงๆ มันเป็นเรื่องราย เรื่องราวที่ร้ายแรง มันกลายเป็นให้เขากลายเป็นคนที่อ่อนหวาน แล้วกลายเป็นคนแบบนี้เย็นชานะ เย็นชา เหงาแหละ แต่เย็นชา ถือดาบตั้งเลยนะ เขาบอกว่า เพราะว่าสิ่งเนี้ยเขารับไม่ได้จริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่มันร้ายแรง มันเป็นเรื่องที่ เออ เขา มันรู้สึกกระทบจิตใจเขามากๆเลย ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่อง เอ่อ อื่นเขาไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการนอกใจเขารับไม่ได้จริงๆค่ะนะคะ นี่คือเขาสิ่งที่เขาบอกนะคะ เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูนะคะ ไพ่แนะนำให้กับชาวราศีพฤษภนะ ชาวราศีพฤษภควรรู้ควรทราบอะไรกับ เอ่อ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้คะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ ชาวราศีพฤษภควรรู้ควรทราบ เรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่นี้บ้างคะ ขอไพ่แนะนำค่ะ สามเหรียญ หนึ่ง เด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็ The Chariot นะคะ โอ้ ไพ่ค่อนข้างชัดเจนเนาะ ถ้าคุณยัง ยังเคลียร์นะ นี่คือการเคลียร์นะคะ สามเหรียญ ถ้าคุณยังเคลียร์เรื่องของรักสามเศร้าหรือบุคคลที่สามที่เกินเข้ามาไม่ได้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณมีปัญหาแน่นอนค่ะ เพราะว่าคนคนนั้นนะคะ เขาเป็นไพ่ของการเอาชนะ ตอนนี้เขาเอาชนะตัวเองได้ไประดับหนึ่งแล้ว ชนะตัวเองในที่นี้คืออะไรนะ ชนะตัวเองในที่นี้คือเขาทนเจ็บได้แล้ว เขารู้สึกหันกลับมารักตัวเองได้แล้ว เขารักตัวคุณน้อยลงแล้ว นั่นคือเขาเอาชนะตัวเองได้ เขาไม่ ไม่เจ็บกับเรื่องราวพวกนี้มากมากแล้ว ถึงว่าเขาจะรักคุณนะ แต่เขาก็ยืนหยัดได้แล้ว เขามีความคิดนะ ไพ่ของ The Chariot เขาคือการเอาชนะเท่านั้นนะ ถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นใหม่ คุณต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้จบนะ เคลียร์ให้จบ แล้วคุณจะผ่านกับเรื่องนี้ไปได้นะคะ เนาะ จะได้เจอหรือจะได้กลับเข้ามาพูดมาคุยมาหาสานความสัมพันธ์กันต่อนะ เพราะไม่อย่างนั้นยังไงคุณก็เอาชนะคนคนนี้ไม่ได้ ถ้าคุณเคลียร์เรื่องของ เอ่อ รักสามเศร้าไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าคุณคิดว่าใครสำคัญ พลอยแนะนำเถอะค่ะว่าคุณเลือกเถอะนะคะ อย่าปล่อยให้ใครเข้ามาเจ็บกับความสัมพันธ์ที่มัน มันมันไม่มีจุดจบอย่างเงี้ยค่ะสองคนนั้นเขาจะเจ็บมากๆนะถ้าใครเป็นคนที่เอาบุคคลที่สามเข้ามาก็ให้เปลี่ยนตัวเองเถอะค่ะนะคะให้เปลี่ยนตัวเองเถอะนะเพราะว่ามีสองคนที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานถ้าคุณตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งไปเลยนะแล้วปัญหามันจะถูกเคลียร์ค่ะ โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยเนาะด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะคะแล้วใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณจริงๆนะคะ เอ่อเรื่องราวพวกนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอย่างที่ว่านะคะเป็นแค่แนวทางถ้ามันตรงกับคุณก็ยินดีค่ะที่คุณจะได้เอ่อรู้แนวทางเอาไปปฏิบัติใช้กับตัวเองได้นะคะมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆงั้นก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ